เล็งซ้ายลงมานี้ ข้ามมาหาจุกพวกนี้นะ เนี่ยลงมานี้อันนี้เขา อันนี้เขาจะข้ามไปหาเล็งยาว เล็งยาวเล็งเล็งยาวตัวเนี้ยตัวรุ่มเนี้ย นี่
ถูกละเพราะว่า
อันนี้อันนี้เป็นหนทางหนทาง
อ่าอ่า
เล็งยาวกับเล็งหลวง
ครับอ่าอ่า
นี่นะ
อันนี้อันนี้เป็น
เล็งซ้าย
อืม
เลนซ้าย
อืม
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นจุกพวกกลางแล้วอันนี้เป็นเล็งเล็งข้างกุ้ง
อันนี้เป็นเล้งอันนี้เป็นด้านนี้เป็นเล้งเล้งหลวง
อืมเล็งเล็งหลวงอยู่นี่
อ่าเล้งหลวง
อืม
และนี่เป็นเล้งเงา
เล็งยาว
อ่านี่เป็นเล้งเงา
อืม
เล้งเงาอยู่นี่เล้งเงาอยู่นี่
เนี่ย ใจอะพี่ ใจอะ
อ่า และนี่เป็นปุ๊กพระเจ้า
นี่ตีเนี้ย
สวัสดี
เออ
ปุ๊ก
ครับขอ
พระเจ้า
เจ้าหนองปุ๊กเจ้าหนอง
ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่
พระเจ้าอยู่พุ่น
บ่จะเดี๋ยวนี่อันนี้เป็นปุ๊กเจ้าหนองนี่กะ
ที่ ครัวหนองเลงซ้ายครับ
นี่กะที่เขายืนอยู่นี่กะ
อ พอดีว่า
เออนี่มันเจ้าที่
มันก็ว่า
หัวหน้าวราริศชัยสารกับอันคุณต้อยนะฮะ
อ่าเจ้าเจ้าป่ออ่า
ได้มา
อันนี้มันเป็นเรื่องหลวงกันเนาะอันนี้เป็นเรื่องน้ำ
แอล หาหมู่ปราชญ์ชาวบ้านนะที่
อันนี้
ทางทีมงานเคห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายได้ทำ
ไม่ไม้นะ
อ่าอ่านั่นเป็นดอนใบไม้
บอร์ดไว้ให้กับปราชญ์ชาวบ้านไว้
เออแล้วอันนี้เป็นเล็กโก้
เทียบเคียงข้อมูลในการตรวจทาน
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ประวัติหนองเลงซ้ายนะฮะ ตอนนี้ก็มีการมาเช็คให้มันตรงกันเห็นสักน้อยครับเพราะว่ายังแบบเปิ้งใจ
เออ มันไป ไปเอาล่ามมานะ
อ่าอ่า
เอาจุดเนี้ย
ป้อเราเตี้ยนะฮะ
เจ้าจุด
บอกว่า
เนี่ย
ตัวเนี้ย
คือคือจริงๆอ่ะ
เออตัวเนี้ย
คือจริงคือจริงๆอ่ะ
เพราะนั่นหันที่เต็
อ
อืม
กนั่นนะ
ค่รับ
า
หันที่เต็กได้เพราะว่ามันใจ
เดี๋ยวเขาต้องไป เดี๋ยวเขาต้องไปเช็คว่าก่อนที่จะถมมาเปลี่ยนเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
เอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ย
ดอนแม่ไม้อยู่ตรงไหนแล้วเขาก็เอาเลนข้างโก้งอ้อมดอนแม่ไม้
อืม เออ
มาจนถึง
เนี่ยเนี่ยมันจนนี่
เลงเงาเฮ้ อ่ามาจนถึงอ่ามาจนถึงเลงเงานี้
มันจนเนี้ย อืมอันนี้ก็
อันนี้ก็อ้อมไป
อันนี้ก็จนเนี้ย
จนเลงหลวง
อ๋
อืม
อ่า
อ
แล้วก็เลงซ้ายก็คือ
ตั้งสื่อไปเลย
เล็งเล็งซ้ายนี่มันมันเหยียดตัดลงมานี้
อ่าครับตัดมาทางนี้
อืมตัด
เพราะว่ามันอยู่ระหว่างเลงหลวงกับ เลงเงา
อืม
อืมอีกอ่ะ
มันจะมีมันจะมีแค่แค่เนี้ยแค่แค่ที่เป็นห้องเดียวนะ
ครับ
อืม
แต่แต่ทางนั้นมันมีเรื่องหลวง
มันก็คือตัดนี้เนาะตัดที่เขา
เออ
แต่ถ้าเขาพอก็คือ
เออเนี้ยเนี้ย
ห้องนี้เนาะห้อง
เออ
ห้องที่มันเปลี่ยนปลาบัวเนี่ยไปเดียวนี่นะ
เออเออเออเนี้ยเนี้ยที่ขึ้นไปหาสันพุ่นนะ
อ่าครับ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อ่า
แต่ที่ปีเต็กวันนั้นนี่
อืม
อืม กระทู้แล้วไงเพราะว่า
ถูกต้อง
เพราะว่าเลนซ้ายมันเป็นมันเป็นตางที่ใจมัน
เออใช่
ไปไหนไปเลนซ้ายเออไผ่ไปบอกไปเลนหลวงไปไม่ได้หรอก
เออ ไปไหนเรื่องหลงลงไหน
อุ้ม ข้ามเลนซ้าย
มันพอ พอมันลม
ข้ามเลนซ้าย
อืม
อืม
ไปดอนแม่ไม้
อ่า
ข้ามดอนแม่ไม้มา
นี่เนาะคุณแทน
อืม
นี่
ถ้าข้ามข้ามสันไม่ไปลายทุกคนกับไป
อ่าประมาณนี้แต่อันนี้แต่อันนี้จะเชื่อมนี่เลยนะตัวนี้
ตรงบ้านก่อนนะผม
อ่าครับ
อืม
เชื่อมให้เลย เออตัวนี้เชื่อมมาเพ่เลย
เอาอย่างนั้นพี่อย่างเงี้ยกิน
เอเลยอ่าเชื่อมมาเพ่เลยจากเล้ง
อืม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 
เล้งนี่ไม่ถึงเล้งเนี่ยเล้งยาวมาถึงเล้งหลวง
มันมันมันจะเป็น
อะ
อ่า
เดี๋ยวเราต้องไป
ลักษณะ
เดี๋ยวเราต้องไปเทียบดอนแม่ไม้ที่
อืมอืม
ปรากฏอยู่ในแผนที่ก่อน
อืม
ยังยังอีกปเนี่ยกินอ่ะ
นั่นแหละ
ครับแม่นละ
อืม
ข้างโค้ง
หูละ
อืม
หูละ
ยาว
อ่า
ใจอย่างกี้
อันซ้าย
ครับ
ตอนนั้นนี่เปียอี
อ่า
ก็
เปียเต็กนั่นเขาเขา
ตอนนี้ก็ม
เขาบอกกล้าจะข้ามเนี่ย่
ี เอ อข้อแก้ไขเพิ่มนะฮะจากที่
อ่า
นี่ครับ
ลักษณะในชี้แจงนี่เนาะ
เขา
เอ อ
เพราะว่าเพราะว่าพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นบ่ได้เป็นโนทิศในว่าตะกี้ไง
เขามีการ
เออ
แต่ว่า
ตรวจทานประวัติมาแล้วสี่ครั้งนะฮะแล้วก็มาลงเป็นแผนที่ที่เป็นลงด้วยลายมือแล้วก็มาทำเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็
อันนี้ขึ้นมาสูง
ได้มีการทำเป็นแผนที่คร่าวๆนะแล้วก็แต่ละจุดนี่บ่มีปัญหาครับหมู่ปอว่าโอเคละมันใกล้เคียง
เออ
ใกล้เคียงเยอะละแต่จะมีปัญหาตรงนี้ครับ จุดที่เขาอยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่ครัวหนองเล็งซ้ายเป็นบริเวณนี้ แล้วก็นี่คือพื้นที่ของสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้าย แล้วก็
นี่แหละ
เดิมทีนะฮะข้อมูลเขาจะเป็น
แต่ยัง
เลงข้างก้งจะเป็นสีเขียวครับนี่ครับ
ผู้ใช้ว่าน่ะ
แล้วก็เลงซ้ายเขาจะเขียนเป็นสีเหลือง
ยังอุปน่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
แต่
แต่ว่าแต่ว่าทีนี้มันบ่ซ้อนละ
เลงยาวครับ
อืม
แต่พอเราบอกว่าตรงนี้ยังบ่เปิ้งใจเตี้ยเพราะว่ามันบ่ตรงกับตีเปิ้นหู้เปิ้นหัน
เออมัน มันตัวตัวข้างโก้แล้วมันจะจอดนะ
อืม
อืมมัน
ก็เลยขอแก้ไขว่า
เนี่ยเออทั้งเหนือกับจนหลวง
เลงข้างโก้งจะเป็นเลงที่เชื่อมต่อจาก
ทั้งใต้กับจนเงา
เลนข้างโค้งจะบ่มีด้าน
เลง
จะบ่มีขอบด้านขอบด้านที่จนกับ
เลงหลวงครับอ้อมมาจดกับอัน เล
เออ
เลนซ้ายเพราะว่ามันจะ
งยาว คือกรอบนี้
เออ
เพราะว่าเลนข้างโค้งมันจะมีข้างเดียว
จะบอกว่าบอกว่าข้อนี้
มัน
แล้วก็เลงซ้ายจะเป็น
มันมันจะ มันมันสองข้างเนี่ย
ทางของเอ่อทางที่มีซ้ายลากเชื่อม
สองข้างเนี้ย อันนี้มันจนหลวง
จาก สันจกพกตัวนี้มาหาดอนแม่ไม้ผ่าน
จนเงา
จะมีเส้นเดียว
มานะฮะ
เออแล้วก็
อ่าตรงนี้
เล็งซ้ายไม่อยู่กลางนี้
อ่า
อืม
มันจะเป็นพื้นที่เดียวกันนี่ด้วยเนาะ
นี่ครับ
เออมันเพื่อที่เดียวกันนะนั่นนี่เล็งซ้ายนี่เขาอย่าเตียวมาเล็ง
ตั้งกลางเนาะ
เดี๋ยวข้ามไปได้
เล็งยาวมากับมาหาเล็งหลืวง
อ ม
อันแสดงว่าอันแสดงว่าสามสี่จุ่มเนี่ย ตั้งกลางนี่มันเชื่อมกันได้หมด
อืม
ถึงใต้เหนือใต้ออกตก
เออ มาเชื่อมกันนะ
โดยโดยอันเลงซ้ายเป็นศูนย์กลางก็ป่ะ
อ่าเลนซ้ายเป็นตัวเชื่อม
เล็งซ้ายสุด
อ่าเลงซ้ายเชื่อม
แต่
เล็งเล็งซ้ายตัวนี้นะ
อ่า
ครับ
มันจะคือมาขึ้นมาหาที่
เลงหลวงได้
เดี๋ยวกันแล้วกัน
เลี้ยงหลวง หลวงก็ได้เหงาก็ได้
บอก บอกก่อนเลี้ยงปุโร
ลงไป
เลงปุโล
เลนบูโล อ่
อืม
อ่
อืม
านี่นี่นี่
เลี้ยงกูโลมันอยู่
า
นี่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 
หลุมนี่
นะ
อ๋อเชื่อมมาเลงปุโลก็ได้
ไปอยู่พวกอย่างมัน
ก็คือมันจะมามันมันมาอี
พี่ตี มันจะอยู่
ครับ
มันมานี่
กับมันเออมันมัน
อ่า
อ๋
เงาเนาะ
มาเลี้ยงปูโร
อ
เนี่ยเนี่ย
ก็ได้
ครับ
อ่าเลี้ยงปูโรก็ได้
มันอยู่เนี่ย เลี้ยงซ้ายมาข้าม
ไอ้นี่มันต้องมานี่
ครับ
ข้ามไปหาเลี้ยงปุโร
แต่ว่าในข้างโก้งเนี่ยมันจะโก้งมาแล้วมาจนพี่เลยมันจะบ่มี
โอเค
เออ
เส้นไหน
นึกภาพออกแล้วครับแสดงว่าใจกลางของทุกเล้งเนี่ยมันจะเป็นเลงซ้าย
อ่า เลนซ้ายนี่คือหัวใจ
ใจ
อ่า
ของ หัวใจของทุกเลน
พูดง่ายๆคือ
ทุกลิงทุกลิงทุกลิง
เลงซ้ายคือพื้นที่ว่างระหว่างของทุกเล้งหลวง
คือ
พื้นที่เชื่อม
พื้นที่เชื่อมว่าง
คือถ้ามาอยู่เลนซ้ายจะไปเลนเงาก็ได้เ
อ่า
อืม
อาเหียไป
เออมันจะ
จะมาเออจะไปเลนหลวงก็ได้ จะมาเลนเงาก็ได้
เนี่ยเนี่ยมันมันมันจะข้ามเนี้ย
อ่า
มันจะข้ามเนี้ย
ครับ
มาทางเพศก็เป็นจุบกทีมยูมนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
มามามันได้
มาทางเพศเป็นเจ้าโป้งนี้
อันอ่า
อ่า จะไปทางพุ่นก็เป็นจุดพกที่อยู่มันอ่ะ
อ่
ครับแล้ว
ที่หัวห
า
ถ้าข้าม
น้าอยู่
แล้วถ้าข้าม
เออ
แล้วก็จะมาเป็นเด่นในฝน
เออเด่น เด่นในผลเออเด่นเด่นในผลอยู่นี่อยู่ตรงนี้
ข้ามหนองไม้ไม้ข้ามดอนแม่ไม้มาตะวันออก อ่า ข้ามดอนแม่ไม้มา
อืม
อืม
ตะวันออกก็จะเป็นเด่นในฝนเพราะฉะนั้น
อืม เออเออเออ
ตัวเด่นในฝนนี่มันจะต้องขึ้นมา
ขึ้นไปหาเจ้าเจ้าบอส
สื่อกับ อ่าซื้อขึ้นมาสื่อกับ
ไหมครับ ไหมครับที่อุดม
ขึ้นขึ้น ขึ้นไปกันจอบวนอยู่ลุ่มเฮบอนี่จอบวนนี่
ดึงดึงจอบวนกับอันเด่นในผลขึ้นไปหน่อย
อ่าดึงดึง
ขึ้นไปทางเหนือ
ดึงเนี่ย
อัน
ดึงขึ้นไปตั้งเหนือ
ที่มันเด่น เด่นเด่นพอในผลนี่มันอยู่นี้ เจ้าบนมันอยู่เพ่
จอบวนอยู่ตั้งเหนือก็ไม่ใช่
บนแหน่ในห้องมันแน่
จอบวนอยู่ตั้งเหนือก็ตั้งใต้เด่นในฝนตั้งใต้โอเคอ่าอ่าครับ
ไต เออ ทางไต
ผมต้องถามจี้เพราะว่า
อ้าว
เออ
แสดงว่าไม่เดินเนี่ยเขาต้องไปแก้แค่ซีตัวนี้
อืม
ตัวอื่นบ่ต้องแก้ละ
อืม
ไปเอาเลงเงาเลงโก้งเลงซ้าย
อืมอืม
เลงหลวงขอให้มันเชื่อมกันให้มันได้ลักษณะตีเขา
อ่าเพราะเดี๋ยวเขาจะ
เออเออ
เออ
ต้องไปดูใน
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนี่พอพอนี่
ไปดูตอนที่ปฐมอ่ะ
อีพอมันพอต่อวะพอต่อวะแล้วอ่ะ
แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ขยับอีกอะถ้าถ้าพออธิบายละเอียดนี่ผมที่อี้นะ
อืม
อืม
มันต้องมาอธิบายผม รอบเจ็ดรอบแปดแล้ว
แต่อันนี้เริ่มหันภาพ
ไม่ใช่อีพอมันพอต่อวะเนาะ
ครับครับ
อืม
ตัวนี้มันจะไหลว่ามันเชิดลงพี่
อ่า
อืม
อืม
มันยาวแล้วไหม
มัน
กันนั้นนะกะ
อ่ามันยาวลงไป
จริงๆมันโก้งมันนี่ไม่ได้
เป็นใต้ปีกระจักยาวลงไป
คนนึกว่ายาวยาวกันยาวอ่ะ
<laughs> กะเล็งยาวผมจะเล็งสั้นแล้วนะ
ยาวมันอยู่เพ่
อ๋อแล้วกะเล็งไว้อยู่เนาะโอเคครับอ่านี่เรามาอัปเดตครับว่านี่ครับเรามีการอัปเดตขึ้นไปแหมขั้นหนึ่งแล้วนะฮะในการ อ่าสอบทานประวัติ
มันเอาเอาเนี่ย
คือมันใกล้เคียงความ
ให้มันใกล้เคียงนักที่สุดครับแล้วก็การทำงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายรวมกับป่าเจ้าบ้านของหมู่ที่สามหรือบ้านสันขวางนะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะฮะแล้วก็ได้ ความร่วมไม้ร่วมมือจาก ผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนให้ข้อมูลมาแล้วก็ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็
ตัว
พยายามจะทำออกมาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดครับ
ตามมันเนี่ย เป็นนี่ปุ๊บ ชื่อ
อ่ะเอาไว้เดี๋ยวเราก็ติดตามการอัปเดตครั้งต่อๆไปครับว่า หลังจากวันนี้แล้วนะจริงๆแล้ว ครั้งนี้ในการโชว์ผลงานเขาจะถือว่าเป็นการ
อันเรื่องนั้นมันต้องเป็นปัญหา
สอบทาน
พอกับเจ้านี้นะเพื่ออ่านเจ้านี้เลยอ่ะกัน
ประวัติ ของหนองเล็งซ้ายเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะเพราะว่าเราทำมาแล้วสี่ครั้งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าและต่อไปครั้งที่หกจะมีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
คืออย่างน้อยก็อย่างน้อยเขาก็อย่างน้อยเขาก็ได้รายละเอียด
เออเอาเอาละ